สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 18 กันยายน 2567 ครับ พายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้มีแนวโน้มทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนและก็ได้รับการตั้งชื่อว่าพายุซูริกในช่วงของตีหนึ่งคืนวันนี้นะครับซึ่งทิศทางเดิมนั้นก็ยังคงส่งผลในพื้นที่ทางภาคอีสานครับเส้นทางที่พายุจะเคลื่อนผ่านด่านแรกนั่นก็คือนครพนมนะครับวันนี้ยังคงต้องติดตามการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้นะครับโดยเฉพาะมีการจับตานะครับว่าจะทำให้พื้นที่ทางภาคอีสานกับพื้นที่ภาคเหนือได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ โดยประกาศเรื่องพายุดีเปรสชันของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 6 ระบุนะครับว่าเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางทางด้านทิศตะวันออกของจังหวัดดานังประเทศเวียดนาม 415 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง 55 เมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งหาก 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่ก็จะเป็นพายุโซนร้อนนะครับพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนซึ่ง JMA ศูนย์พยากรณ์ของญี่ปุ่นระบุนะครับว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในช่วง 1-2 นาฬิกาของวันที่ 19 กันยายนนะครับและก็คาดว่าในช่วง 20-21 กันยายนจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนกลางนะครับหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับครับ ขณะเดียวกันมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับในช่วง 19 ถึง 23 กันยายนนี้ครับอีกหนึ่งปัจจัยที่จะก่อให้เกิดฝนนอกจากพายุนะครับนั่นก็คือร่องมรสุมครับกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วง 19-23 กันยายนนี้กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับมีลมแรงในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงมากๆและฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย และหลังจากที่พายุนี้เมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วนะครับก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับครับเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางภาคอีสานและภาคเหนือตอนล่างตอนนี้จังหวัดที่คาดการไว้นะครับก็ยังคงเป็นพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับที่จะเป็นด่านแรกในการรับพายุครับซึ่งพายุที่เข้ามาก็จะเข้าในระดับ depression ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับในพื้นที่ ภาคเหนือตอนล่างครับจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรและจังหวัดตากส่วนพื้นที่อีสานตอนบนและตอนกลางนะครับพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกับหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารจังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามและจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในขณะที่ทางภาคใต้ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงพัดเข้าหาพายุดีเปรสชันนะครับและก็หย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งตัวของพายุดึงลมไปเลี้ยงตัวของพายุเองนะครับก็จะทำให้ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกครับจังหวัดดังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนครนายกระยองชลบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับและคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงในช่วง 20-23 กันยายนนี้ต้องเฝ้าติดตามนะครับเพราะว่าคลื่นมีโอกาสที่จะสูงถึง 4 เมตรเรียกว่าเป็น storm surge กันเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นคำเตือนเรื่องของพายุนะครับส่วนพื้นที่เสี่ยงครับที่ กรมทรัพยากรน้ำสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วง 19-25 กันยายนนะครับก็จะเห็นเป็นพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับซึ่งเป็นลายจังหวัดลายอำเภอเลยนะครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำสายอำเภอเม่สายจังหวัดเชียงรายลุ่มน้ำกกครับอำเภอแม่อายเชียงใหม่เชียงรายเชียงแสนแล้วก็ที่จังหวัดเชียงรายลุ่มน้ำอิงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับแม่น้ำยมก็ที่บางระกำพิษณุโลกแม่น้ำป่าสักครับที่วิเชียรบุรีหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์แม่น้ำเลยนะครับก็จะเป็นที่เชียงคานจังหวัดเลยและห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีแล้วก็แม่น้ำสงครามจังหวัดนครพนมนะครับจะต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมittipatครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ